สังรวมสติของกรรมฐานอันใดกะบองไตกะหมดแสง เดียวไปใส่กะโมแจงผ้าไผ่แกงลมตีคือจังมีคนคอปองประตูหลายครั้ง หลวงจิตตังพวังลาเป็นเวลาเลิกเดือนตาบ่เหมือนดับขับคายข้าวน้อยก็เกิดลาง พนังฝันว่าสร้างวิ่งได้ออกใจหายเดินหนีตายพัดมีสายห่างกายกะมินมอง มากำคอพนางไว้